ใกล้จะวันเกิดแล้ว
อ้าวยังไม่พี่ๆรู้
พี่รู้พี่ทำการบ้านมาเหรอลูก
ทำไมพี่รู้ค่ะพี่ทำการบ้าน
พี่ๆไป Google มาก่อนใช่ไหม
เพราะว่า พี่มีเค้กมาเซอร์ไพรส์หนูก็ไม่ใช่เป็นไงบ้างเราตั้งเป้าชีวิตยังไงบ้าง
เฮ้ย
เอ้ย
31แล้ว
กี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย31
โอ้โห สามปีนี้จะ31ค่ะ
โกงอายุนะเราอ่ะ
31 แล้ว
หน้าโกงอายุมาก
เออหน้าตาโกงอายุมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะเห็นไหมคะเราต้องบำรุงไว้
จริงๆนี่พูดจริงๆนะเอ้ยไม่คิด ว่าเลขสามจะมาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะปีนี้31แล้วค่ะจริงๆเป้าหมายของชีวิตเหรอเดียก็ยังคงแบบตั้งใจทำงานในทุกๆวันแหละค่ะเราก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่าโอ้โหจะต้องพิชิตให้ได้เราก็รู้สึกว่าทำทุกวันให้มันดีในเวอร์ชันของเรานี่แหละค่ะ
มีเลนของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะลูก
โอ้โหดียังไม่ได้คิดเลยเพราะดีรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราแบบกำลังทำงานหนักกำลังแบบอินกับการโปรโมทละครเพราะว่าตอนเนี้ยละครกำลัง on air อยู่เราก็รู้สึกว่าแบบ มันมีกระแสที่ดีมากๆเลยอะค่ะเหมือนมีคนพูดถึงมีคนทักอะเราก็ เหมือนให้เวลากับการโปรโมทละครแบบการเลือกรูปการลงคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะเลยยังไม่ได้คิดถึงวันเกิดเราเลย
มีใจหายบ้างไหมลูกเพราะว่า30เอ้ยฉัน31 31แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมมันจะไม่นับอายุแล้วนะหลังจาก 30 จริงๆมันจะรู้สึกว่าแบบอะไรกันเพิ่ง25เราหยุดไปตรงนั้นแล้ว
เออไม่นับเดียวแล้วนับจริง เออวนอยู่ตรงนั้น
เหมือนเราก็ไม่ได้มองอายุเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะค่ะเรามองว่าเราก็ต้องพยายามแข็งแรงดูแลตัวเองดูแลแบบผิวพรรณเราให้ยังดูแบบอ่อนเยาว์อยู่แบบก็อยากจะโกงอายุให้ได้มากที่สุดให้ได้นานที่สุดแหละจริงๆแล้วอ่ะ
อยากการทำงานเนี่ย
เอ็ก
แสดงว่าเราไม่มีแผนแบบอยากจะไปจัดวันเกิดกับเพื่อนหรือคุณแฟนหรืออะไรใดๆอย่างนี้
เดียเป็นคนแบบ simple มากๆเป็นคนแบบ ไม่ได้แบบว่าต้องจัดงานยิ่งใหญ่อะไรเลยอะค่ะคือถ้าง่ายๆนะแค่กินข้าวกับคนรอบข้างที่เราสนิทกันแค่นั้นเลยแบบจัดเล็กๆไม่มีแบบใหญ่โตอะไรอะค่ะเพราะว่ามันเหนื่อยอะความรู้สึกเราเนกออกไหมคะแบบจัดงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สไตล์เราแค่นั้นเองค่ะแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่เราแค่แบบเหนื่อยแล้วขอกินข้าวง่ายๆละกัน
เออไม่ต้องมีงานอะไรยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ไม่ต้องหวือหวาอะไรมาก
ถ้าเกิดเพื่อนอยากเซอร์ไพรส์ก็ว่ากันอีกที
ไม่น่านะเพื่อนหนูไม่น่าจะขยันขนาดนั้น
แล้วแฟนล่ะคะ
ผมก็จะเปิดตัวแฟนอะไรอย่าง
เขาจะเซอร์ไพรส์ไหมหรือ
โอ
นี้ไหม
มาเปิดเซ้อร์ไพรส์เปิดตัวอะไรใดๆ
ย ไม่น่าคนที่ต้องเปิดคือหนูนี่แหละ <laughs> ยังไม่น่าเปิด
เออถ้าทุกปีเขาเซอร์ไพรส์เราไหมคะแบบวันเกิด
ก็จะเซอร์ไพรส์ในแบบก็ให้ของขวัญนี่แหละค่ะตามสไตล์ทั่วไปเลยค่ะจะไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบตกใจมากมายขนาดนั้น
อืม
เออ
ปกติมาก
แต่ยังไม่มีคนมีใครมีโอกาสรู้เลยนะว่าใครคือแฟนของเดียนะ
ใครกันแน่
นี่ไงข้างหลังเขาก็รู้กันหมด
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
โอ้ยเอามาข้างหลังมานี่ค่ะ
เอาบางคนแบบทำมันจะสนิทเขาแล้วเอ้ยมีจริงหรือเปล่ามียังไงมี
<laughs> มีจริงไหมเหรออ๋อคิดว่าเราหลอกๆเปล่าเหรอ
เออเหมือน
เออ
ก็มีแต่คนพูดอย่างนั้น
เออ
ทุกวันนี้กองละครก็ยังไม่เชื่อ
เออก็
เออ
เพราะว่าเราใช้ชีวิตคนโสดมากๆมันก็สนุกดีค่ะทำให้ทุกคนงงหลอกให้ทุกคนงงแล้วแบบอะยังไง
ยังไง เออใช่
เออ
<laughs> ไม่หลอกแค่เราเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าโชว์ในด้านนั้นมากกว่าเราไม่ได้แบบว่าเปิดตัวอะไรอะค่ะก็ไม่แปลกหรอกแล้วเราก็แบบโฟกัสงานให้คนแบบพูดถึงเราแต่เรื่องงานด้วยมันเลยแบบไม่ได้มีคนสนใจเรื่องนั้นอะมันก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งนะมันจะไม่ค่อยปวดหัว <laughs> นึกออกไหมคะ
เราเคยมีคุยโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลแล้วคนอื่นเห็นไหม
ลดดราม่า
โอ้ยตลอดทุกคนเห็นหมดค่ะ
คนใกล้ๆตัวเรา เอ
ยกเว้นพี่ๆ
อ
เมื่อไหร่พี่จะได้พี่ว่าอะไรพี่มีโอกาสจะได้เห็นแล้วเดีย
เออ
โอ้ยตายแล้วพี่ต้องมาสนิทกับเดียมากๆก็แหละอาจจะต้องมาอยู่ในทีม
เอาแล้ว
เอออ่ะแล้วมันไม่มีแบบว่าสักแบบเอ้ยอยากจะลงแบบไอ้
ตำแหน่งนะ
moment หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
หนูลงใน Close Friend
โอ้ว้าว
โอ้ ยากอีก
ลงใน Close Friend อาจจะต้องไปสืบว่าใครที่อยู่ใน Close Friend หนู
อ่า
ซึ่งมีอยู่2คน
เออ มีสองคน
ล้อเล่นล้อเล่น
เรากับเขา
ล้อเล่นล้อเล่น จริงๆคนใกล้ตัวหรือเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยก็รู้กันหมดอะค่ะมันกับว่าเราอะไม่ได้ปิดเลยนะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะที่พี่ๆไม่ทันได้เจอ
เออ
จริงๆค่ะ
หาจังหวะพี่ได้เจอบ้างสิ
น่ากลัวมาก ได้เดี๋ยวได้เจอแหละเอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าใช่ชัวร์อย่างไงก็ได้เจอแน่นอน
เออ
ยืนยันว่าเรามีจริงๆไม่ใช่แฟนคลิป
มีจริงๆ นอกวงการเลยค่ะไกลๆไกลๆเลยค่ะ
ไกลๆเลย
คนในวงการน่ากลัวไม่อย่าเลย
นี่เขาจริงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบมันใกล้กันเกินมันอึดอัดเราก็ไม่ชอบอะเนาะหมายถึงว่า
อ๋อ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยเหรอ
เล่นละครเหมือนกันแล้วเราต้องมานั่งเสพละครกันไปกันมาเราก็รู้สึกไม่ชินอะ
เออ
เอาไกลๆแล้วกันค่ะ
อืม
เวลา
พอพี่เดียแบบไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ให้
ค่ะ
กลายมีข่าวปลอมเรามีโอกาสได้เห็นบ้างไหมข่าวเรากับ
ยัง
โอ้พี่โอ้
พี่อู
เห็นไหมเห็นไหม
อุ๊ย
เออ
เห็น
จริงเราเห็นใช่ไหม
คนดูเยอะมากเลยนะ
เห็น
แล้วมันคนมันเชื่อเยอะนะ
แล้วก็งงมาก
คน
หนู
พี่เดีย
เยอะชื่อ
ก็งงสับสนไปหมดตัวหลอกตัวแทนไปหมด
เออ คืออย่างเขาพาดหัวว่าอู๋ธนากรเปิดตัวครบ
ใช่ เอาจริงสำนักข่าวนั้นก็แอบมั่วมากๆอยู่นะคือแบบไม่ได้มีมูลอะไรเลยแล้วหนูกับพี่อู๋เนี่ยไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว
เออ เออ
แต่ก็คือมีแค่แบบว่าทักทายพี่อู๋เป็นไงบ้าง Happy Birthday สมมุติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เออ
หนูไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะตอนเห็นข่าวเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็สงสารพี่อู๋มาก
เออ
สงสัยเขาอีก
ไปดึงแกมาเอี่ยวทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองเป็นเรื่องขำๆเลยคือมันก็มีคนที่เขารู้นะว่าแบบไม่น่าใช่มั้ง
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ได้กรองเขาก็มีคนที่เชื่อค่ะ
เขาก็ไม่
เยอะมากเลยนะ
แต่คนเข้า
เยอะมากตลกเนาะ
โอ้เยอะ
ไป
เยอะ
จริงๆ
ดูเยอะ
แบบ
นะ
มาก
งงแล้วไม่หยุดลงเรื่อยๆลงใหม่มาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ เออ
เดียก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันแต่เราก็ไม่
ยังไงอ่า
เออ
ได้ action เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับเราคือคนที่รู้ก็คือรู้อยู่แล้วไงคะอย่างทุกคนพี่ๆอย่างเงี้ยยังต้องรู้เลยว่าเอ้ยไม่ใช่
เขาก็เลยไปเข้าใจว่าแฟนเราที่เรามีที่เราปิดคือพี่อู๋ธนากร
อ๋อก็ขออภัยพี่อู๋ด้วยนะคะ ที่ทำให้ต้องแบบปวดหัว
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกรงใจพี่อู๋เลยกับพี่อู๋นี่เป็นพี่ชายที่รักมากๆค่ะเราเล่นละครมาด้วยกันตั้งแต่เดียอายุ20ตอนนี้เดีย31แล้วก็10กว่าปีแล้วค่ะมันก็
เออ
แต่เรา
รู้จักกันมา
ตกใจหรือคิดจะดำเนินการเลยเพราะว่ามันก็แบบคนดูเป็นล้าน 12 ล้านอ่ะ
12 ล้านน่ะ
2 ล้านแล้ว
คน
จริงปะเนี่ย
จริงคนที่เป็นดูคลิปแล้วเขาเชื่อ12
จริงเยอะ
เดียวหัวเราะ
เออ
แต่ตอนนี้เดียไม่รู้ไปไกลถึง12ล้านแล้วได้ engage ดีมากตายแล้ว
12 ล้าน 2 เดือน
เธอต้องแบ่ง engage ให้ฉันละ
ใช่ใช่
มาเอา engage ฉันได้ยังไงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เออ
เออ
งงมากตายแล้วทำไงดี TikTok เอาไงดีเอายังไงดี แรงมาก12ล้าน
12 ล้
เออ
มันก็ไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆเนาะเขาก็เอาข่าวเราไปเล่นแล้วมันมีคนดู
อยู่เออ
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เออ
เอาตัวจริงมาเปิดเผยแล้วมันจะทลาย
โอ้
บอกไปเลย
12 ล้าน
อ่ะใจเย็นๆเดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวจัดการให้
รับกับ
จริงๆตอนที่เราโดนแบบนี้เรามีส่งไปให้พี่อู๋เขาดูบ้างไหมครับว่าแบบอุ้ยมันเป็นแบบนี้
ไม่มีเลย เชื่อป่ะพี่อู๋ก็ไม่ซีเรียส
เออ
เพราะว่ารู้ว่าแบบก็มันแบบมันไกลตัวมากๆเลยอะค่ะเราเลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันก็เขินๆพี่อู๋คะหนูเป็นข่าวกับพี่นะอย่างเงี้ยหรอมันก็แบบมันก็ยังไงอยู่แล้วรู้สึกว่าปล่อยไปเลยตามเลยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไงคะนึกออกไหม
เดี๋ยวนะฝากบอกคนที่แบบหลงเชื่อหลง
เขาเชื่อ เออ
ก็ <laughs> ทุกคนคะเดียรู้สึกเกรงใจพี่อู๋มากๆเลยกับข่าวที่ออกไปก็อย่าหลงเชื่อนะคะจริงๆเป็นพี่น้องกันค่ะก็ เสพข่าวอะไรเราก็ต้องกรองก่อนนะคะแล้วก็ต้องดูชื่อสำนักข่าวด้วยนะคะนี่ถ้าไม่ใช่สำนักข่าวเหล่านี้นี่คืออาจจะแบบ ต้องกรองนิดนึง พี่ๆทุกคนตรงนี้คือแบบกรองมาแล้วเชื่อได้ 100% เอ้ย
อาเดียน่ากับงานในวงการนี่ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมสำหรับเดียน่า
เฮ้ยเดียยังมีงานเรื่อยๆเลยนะคะแบบเหมือนกับว่าอาจจะเดียเป็นคนไม่ได้แบบโหมีงานแบบทะลักขนาดนั้นแต่คือมีเรื่อยๆอะค่ะตอนนี้ก็มีละครเข้ามาใหม่ที่จะเริ่มเปิดกล้องอาทิตย์หน้าแล้วอะค่ะของช่องโมโนอย่างตอนนี้ก็มีละครที่ on air อยู่แล้วก็จะ on ไปเรื่อยๆยาวถึง2เดือนเลยอะค่ะก็เรียกได้ว่าอยู่ในหน้าจอไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องมีงานในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะสมัยนี้ก็เป็นงานแบบในคอนเทนต์ TikTok อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอะค่ะจริงๆก็มีเรื่อยๆนะ
ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะในวงการที่แบบมีงานนี่ไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไร
ค่ะดิก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนทุกโอกาสเลยอะค่ะเราก็ยังมีงานอยู่ในวันนี้เรารู้สึก happy นะ
เพราะดาราหลายคนประสบปัญหาวิกฤตแล้วละครไม่มีนั่นไม่มีเดี๋ยวนี้เห็นดาราไล่ขายของเยอะมาก
ใช่ ใช่เราก็เข้าใจเลยอะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปคือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเราเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะต้องพยายามแบบตามเทรนด์อะไรที่แบบเราทำได้แล้วมันเป็นเราเราก็พยายามทำอะค่ะแต่อะไรที่ไม่ใช่เราเราก็จะไม่ฝืน
แต่ด้วยเพราะความเป็นเดียน่าหรือเปล่าทุกคนถึงเชื่อในความสามารถในความเป็นตัวเดียน่า
ไม่รู้เลยค่ะแต่ก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากๆอย่างตัวเดียเองเดียเป็นคนแบบไม่ได้เกี่ยงงานอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายทุกอย่างอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าทำงานกับใครแล้วก็อยากจะให้เขาจดจำเราในเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาแบบว่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะพยายามที่เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแล้วปรับตัวได้ตลอดเวลาอันนี้มันก็เป็นคุณสมบัติที่เราต้องมีอยู่แล้วในการเป็นนักแสดงหรือการอยู่ในวงการเพราะว่าเราเจอคนหมู่มากแล้วก็เปลี่ยนหน้าตากันตลอดเลยอะค่ะก็ต้องปรับตัวให้ได้
ทำบุญไหว้พระบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะต้องบ่อยเลยเพราะว่า
<laughs> เราก็ยังสายบุญอยู่นะ
ใช่ก็ยังต้องสายบุญอยู่เหมือนกันค่ะเพราะใส่ผ้าถุงเป็นว่าเล่นเหมือนเดิม
หรือว่าเพราะเราเป็นคนทำบุญเยอะมันเลยแบบว่าแบบไม่
อันนี้ไม่รู้เลยแต่ว่าจริงๆก็คิดว่าไม่เสียหายนะเราสะสมบุญบารมีเราไว้อะเราไม่รู้ว่าใครเชื่อไม่เชื่อแต่อย่างน้อยเราสบายใจมันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของเราแล้วเราก็ยังมีงานไหลมาเทมาเรื่อยๆก็เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะก็ไม่เสียหายทำไปเถอะการทำบุญ
บุญมัน อืม